เราสามารถนวดด้านข้างนะคะด้านข้างด้านหลัง เราจะมาเน้นเส้นนะคะเน้นเส้นตรงสันหน้าแข้งนะคะ เส้นชา ชาฝ่าเท้าหลังเท้านะคะ ถ้าคนที่มีอาการปวดหลังแล้วลงขาชา เป็นนานๆนะคะขา เท้า จะไม่ค่อยมีความรู้สึกค่ะจะเป็นออกชาๆไม่รู้สึกเจ็บจะเป็นตื้อๆจิ๊ดๆปล่อยไว้นานนะคะมันเป็นเกี่ยวกับระบบประสาทค่ะ สวัสดีค่ะดิฉันพลอยงามตาผู้เชี่ยวชาญการนวดมีประสบการณ์มากกว่า 20 ปี จากช่องสุขภาพดีบอกต่อกับงามตาด้วยค่ะ คลิปนี้นะคะงามตามีสิ่งดีๆมาบอกต่อแนะนำกับท่านผู้ชมค่ะหากท่านใดนะคะที่มีอาการปวดเมื่อยตามร่างกาย ปวดคอปวดบ่าปวดสะบักปวดหลังปวดเอวปวดขานะคะปวดสะโพกนะคะอาการเหล่านี้งามตาอยากจะแนะนำเลยว่าให้เข้าร้านนวดค่ะ เพราะว่านวดจะช่วยคลายกล้ามเนื้อเส้นเอ็นที่ตึงนะคะโดยการใช้ชีวิตประจำวันของเราซึ่งทำให้เกิดปัญหาเรื่องการปวดเมื่อยตามร่างกายค่ะลูกค้าเคสนี้นะคะจะมีอาการชาตรงสันหน้าแข้งนะคะชาหลังเท้าและฝ่าเท้านะคะและปวดสะโพก อาการปวดสะโพกนะคะ ติดตามชมคลิป อื่นๆของทางช่องนะคะครูงามตา จะมีคลิปดีๆมาฝาก ให้ FC อยู่บ่อยๆนะคะติดตามชมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยค่ะ ท่านี้เป็นท่านอนหงายนะคะอาการขาชาเราจะรีดเส้นค่ะลงน้ำมันลงยาหม่องนะคะ ก็เส้นแนว หน้าขา เราก็รีดไปนะคะรีดไปเรื่อยๆให้กล้ามเนื้อมันได้ผ่อนคลายค่ะ การนวดให้กล้ามเนื้อผ่อนคลายจะทำให้ผู้ที่มีอาการปวดขา ขาชา ดีขึ้นนะคะ คลายกล้ามเนื้อคลายเส้น รีดขารีดตามสันหน้าแข้งนั้นนะคะ รีดใช้ปลายนิ้วค่ะ นวดรีดเส้นค่ะสำหรับผู้ที่มีอาการปวด หลังร้าวลงขาชา ใช้ได้ผลค่ะ จึงทำให้มีอาการชาที่ ฝ่าเท้าหลังเท้า การชาก็คือเกิดจาก การกดทับเส้นประสาทค่ะ การนวดก็จะช่วยคลายกล้ามเนื้อ เส้นเอ็น ทำให้เลือดลมไหลเวียนสะดวกขึ้น รีดตามเส้น ด้านในค่ะเส้นด้านในเนาะเส้นตรง ติดกระดูกข้างในนี้ แล้วเราก็ช้อนน่องด้วยนะคะเอาเข่าเราวางดันฝ่าเท้าไว้ แล้วก็โกยน่องมา คนที่ขับรถเยอะๆนะคะขับรถมากๆยืนนานๆน่องจะเมื่อยจะปวดขา ก็อยากจะแนะนำให้มานวดนะคะ สอบถามได้ที่เบอร์ด้านล่างนี้เลยค่ะร้านนวดของครูงามตานะคะ สาขาปั๊มเอสโซคลอง2รังสิตนครนายก49ธัญบุรีปทุมธานีและ สาขาปั๊มบางจากคลองหลวงคลอง4ปทุมธานีเช่นกันค่ะ หากท่านใดอยู่ใกล้ๆก็มาใช้บริการได้นะคะ ท่านได้รับชมคลิปวิดีโอนี้แล้วมีความคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์ใต้ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้เลยค่ะงามตาใส่ใจและอ่านผู้คอมเมนต์ค่ะ โทรมาปรึกษาหรือแอดไลน์มาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม SPLOY พลอยหากเห็นคลิปนี้ว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับคนที่คุณรักด้วยนะคะ และกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาช่องอัปเดตค่ะขอบคุณที่ติดตามเพจและช่องสุขภาพดีบอกต่อกับงามตาด้วยค่ะ คลิปนี้งามตาขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ